ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เกี่ยวกับคุณสมบัติ CSS ที่เกี่ยวข้องกับส่วนต่อประสานผู้ใช้ คุณสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติ Content Cursor Pointer Event และ Resize รวมถึงการใช้งานและวิธีการเขียน การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น เรามาเริ่มดูที่คุณสมบัติ Content กันก่อน คุณสมบัติ Content ใช้เพื่อเพิ่มเนื้อหาให้กับ Pseudo Element โดยเฉพาะ Before และ After คุณสมบัตินี้ใช้เพื่อกำหนดข้อความ รูปภาพตัวนับและอื่น ๆ ซึ่งไม่ได้แสดงอยู่ในองค์ประกอบโดยตรง บทบาทหลักของมันคือช่วยควบคุมเนื้อหาตกแต่งหรือข้อมูลเสริมที่ไม่ได้เขียนใน HTML โดยตรงผ่านสไตล์ชีต ในตัวอย่างนี้ Note ถูกเพิ่มก่อนองค์ประกอบและ End ถูกเพิ่มหลังองค์ประกอบ สิ่งนี้ใช้ Pseudo Element Before และ After ตามลำดับ คุณสมบัติ Content สามารถมีค่าดังต่อไปนี้ ข้อความ คุณสามารถเพิ่มข้อความได้โดยใส่สตริงไว้ในเครื่องหมายคำพูดคู่โดยตรง รูปภาพ คุณสามารถแทรกรูปภาพโดยใช้ฟังก์ชัน URL ตัวนับ ใช้ฟังก์ชัน counter เพื่อแสดงตัวนับ คุณสมบัติ ฟังก์ชัน attr สามารถใช้แสดงค่าคุณสมบัติขององค์ประกอบ HTML ได้ ตัวอย่างเช่นคุณสามารถแสดง attribute title ได้ ไม่มี ระบุว่าไม่ควรแสดงเนื้อหาใดๆ นี่คือสถานะเริ่มต้น เมื่อใช้ property content โปรดคำนึงถึงข้อควรระวังต่อไปนี้ คุณสมบัติ content ใช้ได้เฉพาะกับ Pseudo Element เท่านั้นไม่ใช่องค์ประกอบปกติ เนื่องจากไม่ได้ถูกเพิ่มเข้าไปใน DOM จึงไม่สามารถจัดการได้โดยตรงด้วย JavaScript มันอาจมีผลต่อ Layout ดังนั้นมักใช้เพื่อแสดงข้อมูลตกแต่งหรือข้อมูลเสริม ถัดไปมาดูที่คุณสมบัติ cursor กัน คุณสมบัติ cursor ใช้สำหรับกำหนดประเภทของเคอร์เซอร์ที่จะแสดงเมื่อวางตัวชี้เมาส์เหนือองค์ประกอบ คุณสามารถกำหนดรูปแบบเคอร์เซอร์ต่างๆ ได้ และมักใช้กับองค์ประกอบที่โต้ตอบได้เพื่อปรับปรุงประสบการณ์ผู้ใช้ ค่าต่อไปนี้สามารถกำหนดเป็นประเภทเคอร์เซอร์ได้ Default คือเคอร์เซอร์ลูกศรปกติ เคอร์เซอร์เริ่มต้นของเบราว์เซอร์ Pointer คือเคอร์เซอร์รูปมือที่แสดงเมื่อวางเมาส์เหนือลิงก์ Text คือเคอร์เซอร์รูป I-beam ที่แสดงในพื้นที่ที่สามารถเลือกข้อความได้ Move คือเคอร์เซอร์รูปกากบาทที่ใช้เมื่อสามารถลากองค์ประกอบได้ Crosshair คือเคอร์เซอร์รูปแว่นเล็งสำหรับการเลือกที่แม่นยำ Not Allow คือเคอร์เซอร์สำหรับพื้นที่หรือการกระทำที่ไม่ได้รับอนุญาต Help คือเคอร์เซอร์ที่มีรูปเครื่องหมายคำถามแสดงเมื่อวางเมาส์เหนือองค์ประกอบที่สามารถให้ข้อมูลช่วยเหลือได้ Wait คือเคอร์เซอร์รูปนาฬิกาทรายหรือลูกศรวงกลมที่แสดงสถานการณ์กำลังประมวลผล Progress คือเคอร์เซอร์ที่แสดงสถานการณ์ดำเนินการอยู่ อย่างไรก็ตามหมายถึงผู้ใช้สามารถดำเนินการอื่น ๆ ได้ Grab คือเคอร์เซอร์สำหรับจับองค์ประกอบที่สามารถลากได้ Grabbing คือเคอร์เซอร์ที่แสดงว่าองค์ประกอบกำลังถูกลาก Resize คือเคอร์เซอร์ที่ใช้เมื่อสามารถปรับขนาดหน้าต่างหรือองค์ประกอบได้ มีหลายประเภทขึ้นอยู่กับทิศทาง N Resize ตัวชี้เมาส์สำหรับปรับขนาดที่ชี้ขึ้นบน S Resize ตัวชี้เมาส์สำหรับปรับขนาดที่ชี้ลงล่าง E Resize ตัวชี้เมาส์สำหรับปรับขนาดที่ชี้ไปทางขวา W Resize ตัวชี้เมาส์สำหรับปรับขนาดที่ชี้ไปทางซ้าย NE Resize ตัวชี้เมาส์สำหรับปรับขนาดที่ชี้ไปทางขวาบน NW Resize ตัวชี้เมาส์สำหรับปรับขนาดที่ชี้ไปทางซ้ายบน SE Resize ตัวชี้เมาส์สำหรับปรับขนาดที่ชี้ไปทางขวาล่าง SW Resize ตัวชี้เมาส์สำหรับปรับขนาดที่ชี้ไปทางซ้ายล่าง สามารถกำหนดเคอร์เซอร์แบบกำหนดเองโดยใช้ URL ได้ ในตัวอย่างนี้ customcursor.png เป็นไฟล์ภาพสำหรับเคอร์เซอร์ หากไม่มีภาพนั้นเคอร์เซอร์เริ่มต้นของเบราว์เซอร์จะถูกแสดงโดยใช้ Auto คุณสมบัติเคอร์เซอร์ ระบุเคอร์เซอร์ที่ควรแสดงเมื่อผู้ใช้อยู่เหนือองค์ประกอบหนึ่ง มีรูปแบบเคอร์เซอร์หลากหลายให้เลือกตามการใช้งานและสามารถตั้งค่ากำหนดเองได้ โดยการเลือกสไตล์เคอร์เซอร์ที่เหมาะสมตามองค์ประกอบที่โต้ตอบและข้อจำกัด จะสามารถให้ UI ที่เป็นมิตรต่อผู้ใช้มากขึ้น ต่อไปมาดูคุณสมบัติ Pointer Event กัน คุณสมบัติ Pointer Event ใช้ควบคุมว่าองค์ประกอบจัดการเหตุการณ์จากอุปกรณ์ชี้ตำแหน่ง เช่นเมาส์สัมผัสและสไตลัสอย่างไร โดยปกติเมื่อองค์ประกอบถูกคลิกหรือชี้โดยผู้ใช้ จะได้รับ Pointer Event แต่พฤติกรรมนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการใช้คุณสมบัตินี้ ในคลาส Pointer Event Auto คุณสมบัติ Pointer Event ถูกตั้งค่าเป็น Auto ทำให้สามารถจัดการเหตุการณ์คลิกและชี้ตามปกติได้ องค์ประกอบสามารถคลิกได้ดังนั้นข้อความจะแสดงขึ้นเมื่อคลิก ในคลาส Pointer Event Auto คุณสมบัติ Pointer Event ถูกตั้งค่าเป็น None ดังนั้นองค์ประกอบจะไม่รับ Pointer Event แม้ว่าคุณสมบัติ Cursor จะถูกตั้งค่าเป็น Pointer แต่ Cursor เมาส์จะไม่เปลี่ยน และองค์ประกอบอื่น ๆ ที่อยู่ด้านล่างจะสามารถคลิกได้ คุณสมบัติ Pointer Event ระบุว่าองค์ประกอบจะได้รับ Pointer Event หรือไม่และใช้งานอย่างไร คุณสามารถระบุมูลค่าดังต่อไปนี้ ค่าเริ่มต้นคือ Auto ซึ่งทำให้องค์ประกอบรับเหตุการณ์การชี้ตำแหน่งตามปกติ เมื่อระบุ None องค์ประกอบจะไม่รับเหตุการณ์การชี้ตำแหน่ง องค์ประกอบจะปิดการโต้ตอบเช่น การคลิกและการเลื่อนเมาส์แต่ยังเปิดให้เหตุการณ์ชี้ตำแหน่งเกิดขึ้นกับองค์ประกอบที่อยู่ข้างใต้ ค่าดังกล่าวส่วนใหญ่จะใช้กับองค์ประกอบ SVG ค่าทุกค่าจะควบคุมว่าส่วนเฉพาะขององค์ประกอบ เช่น เติมสี เส้นขอบเป็นต้น จะตอบสนองต่อเหตุการณ์การชี้ตำแหน่งหรือไม่ ไม่ได้ใช้งานทั่วไปกับองค์ประกอบ HTML ปกติ ตัวอย่างการใช้งานคุณสมบัติ Pointer Event การเลือกองค์ประกอบที่คุณต้องการปิดใช้งาน ค่าของ None มีประโยชน์สำหรับการปิดใช้งานองค์ประกอบชั่วคราว เช่นปุ่มหรือลิงก์ การใช้งานกับองค์ประกอบที่วางทับกัน เมื่อกำหนดคุณสมบัติ Position เป็น Absolute หรือใช้องค์ประกอบซ้อนกันด้วยคุณสมบัติ Z-index การตั้งค่า Pointer Event เป็น None บนองค์ประกอบด้านบนจะอนุญาตให้เหตุการณ์ชี้ตำแหน่งถูกส่งไปยังองค์ประกอบด้านล่าง ถัดไปมาดูคุณสมบัติ Resize กัน คุณสมบัติ Resize เป็นคุณสมบัติ CSS ที่ระบุทิศทางที่ผู้ใช้งานสามารถปรับขนาดองค์ประกอบได้ โดยใช้คุณสมบัตินี้คุณสามารถอนุญาตให้องค์ประกอบปรับขนาดในแนวตั้งหรือแนวนอนได้ด้วยการลาก หรือปิดใช้งานการปรับขนาดทั้งหมด สมบัติ Resize ใช้กำหนดทิศทางที่องค์ประกอบสามารถปรับขนาดได้ คุณสามารถระบุมูลค่าดังต่อไปนี้ การระบุค่า Both จะอนุญาตให้องค์ประกอบปรับขนาดได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน การระบุค่า horizontal จะอนุญาตให้องค์ประกอบปรับขนาดได้เฉพาะในแนวนอน ความกว้าง การระบุค่า vertical จะอนุญาตให้องค์ประกอบปรับขนาดได้เฉพาะในแนวตั้ง ความสูง การระบุค่า none จะปิดการปรับขนาดขององค์ประกอบ นี่คือค่าตั้งต้น การกำหนดค่า inherit จะทำให้องค์ประกอบรับค่าคุณสมบัติ resize มาจากองค์ประกอบแม่ หากต้องการให้องค์ประกอบสามารถปรับขนาดได้ คุณจำเป็นต้องตั้งค่าคุณสมบัติ overflow พร้อมกับคุณสมบัติ resize องค์ประกอบที่สามารถปรับขนาดได้อาจต้องใช้แถบเลื่อน โดยปกติจะกำหนดค่า overflow auto การปรับขนาดมักใช้กับองค์ประกอบประเภทบล็อก เช่น div และ textarea คุณสามารถดาวน์โหลด source code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ ขอบคุณที่รับชม ช่องนี้มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์และใช้งานได้จริงเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม สมัครสมาชิกช่องและมาพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมของเราไปด้วยกัน